ครับ สวัสดีครับ ผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงาน V caress นะครับทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ ห้า ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มีวันทำงานทั้งสิ้น สี่ วันนะครับ เนื่องจากวันอังคารเป็นวันจักเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลย มีวันทำงานทั้งสิ้น สี่ วันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวการบริหารหนี้สินกันก่อนนะครับ การบริหารหนี้สินณปัจจุบัน V caress มีหนี้สินทั้งสิ้น สาม ลูกหนี้ทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันนะครับคือคุณบุปผา คุณราตรีและคุณ สามภพนะครับ คุณบุปผาติดต่อไม่ได้นะครับ ส่วนคุณราตรีเนี่ยแจ้งว่าภายในวันที่ สิบเนี่ยจะโอนเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะวันนี้พี่หนึ่งได้ประสานเข้าไปแล้วลูกค้าแจ้งมาแบบนั้นนะครับ ส่วนคุณสามภพนะครับโอนมาตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม ซึ่งเป็นส่วนของเดือน เมษายนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ รับสายอสังหาริมทรัพย์นะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าวันสัปดาห์นี้จะมีวันทำงาน สี่ วันนะครับ ยอด ยอดของการรับ สายติดต่อเข้ามาเนี่ยก็จะน้อยลงนิดหนึ่งนะครับ ก็คือติดต่อมาทั้งสิ้นสิบ สี่สิบห้า นะครับ รับสาย สิบเจ็ด นะครับ เป็น พี สี่ เอฟ สิบสาม นะครับเอกสารครบประจำสัปดาห์ ห้า นะครับ แล้วก็มีการเจรจา สอง เคสด้วยกันนะครับ ดังนั้นจะส่งพี่หนึ่งประเมินทั้งหมด สี่ สี่ เคสด้วยกันนะครับ ส่งพี่หนึ่งประเมิน สี่ เคสนะครับ เป็น แล้วก็มี เคสที่ค้างจากสัปดาห์ก่อนหนึ่งนะครับทำให้พี่หนึ่งประเมินทั้งหมด ห้า นะครับ โดยเป็นการประเมิน แบบเอกสารครบเนี่ยสองนะครับ แล้วก็ประเมินด่วน สาม นะครับ ผ่าน สาม ครับ แล้วก็ไม่ผ่าน สอง นะครับ จากจากเคสที่ผ่านเนี่ยสามเคสเนี่ยเราเจรจาไปทั้งหมด สอง เคสด้วยกัน ผลการเจรจาเป็นดังนี้นะครับ เคสแรกนะครับ สองเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ คุณกาญจนานะครับ บ้าน สอง ชั้นนะครับ สร้างเองตรงวังทองหลางนะครับ หนึ่งงาน ห้าสิบ ตารางวานะครับ เป็นตรงลาดพร้าว หกสิบเก้า นะครับ วงเงินเนี่ยขอมา หก ล้านบาทนะครับ แต่จากการประเมินแล้วเนี่ย พี่หนึ่งประเมินมาแล้วเนี่ยไม่ผ่านนะครับ พี่หนึ่งประเมิน แล้วไม่ผ่าน ซึ่งมีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าวงเงินที่ขอมานะครับ เราจึงทำการเจรจา กับลูกค้าว่าจะต่อรองได้ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าลูกค้าขอวงเงินเท่านี้แล้วก็ยังต่อเรื่องดอกเบี้ยมาด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าขอดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นเองตัวนี้ก็เลยน่าจะยากนะครับ ต่อมานะครับเป็นเคส สองเก้าแปดศูนย์ นะครับ คุณณัฐพรนะครับ ตรงเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ หมู่บ้าน สมหมายพัฒนาครับบางกรวยนะครับนนทบุรี ยี่สิบแปด ตารางวาก็ถือว่าใหญ่นะครับ วงเงินขอมาตอนแรกเนี่ยขอมา แปดแสนนะครับพี่หนึ่งประเมินออกมาอยู่ประมาณสัก แล้วด้วยราคาขายอยู่ประมาณสักล้านห้านะครับทีนี้เนี่ยพอประเมินออกมาแล้วดูแล้วผ่านนะครับพื้นที่ใหญ่นะครับก็เลยลองต่อรองเจรจาดูให้น้องต้าต่อรองเจรจานะครับขอลดวงเงินเหลือสัก หกแสนนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเราขอไปที่สองบาทนะครับผักถุง สามเปอร์เซ็นต์ สัญญาขายฝากนะครับลูกค้าสนใจตัวนี้ก็เลยฝากบอกแจ้งพี่ก๊อฟว่าถ้าพี่ก๊อฟสนใจยังไงเนี่ยเป็นไงพี่ก๊อฟอ่ะดู weekly แล้วนะครับเพราะของเพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่หกนะครับ ในฝากดู weekly แล้วพี่ก๊อฟแจ้งกับทางผมผมจะได้เจรจากับทางลูกค้าต่อไปนะครับนี่คือในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้และผลการเจรจานะครับต่อไปเป็นส่วนของทางน้องนุ่นนะครับน้องนุ่นก็ทำการนำผลตอบแทนนะครับ เช็คของคุณวรรณสิทธิ์เนี่ยเข้าเรียบร้อยแล้วก็รวมทั้งคุณชุติกรด้วยส่วนคุณวัฒนาเนี่ย แม้ยังเช็คยังไม่ครบกำหนดก็จะฝากกับผมกลับไปให้กับคุณแม่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นของส่วนของพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งก็เมื่อวันพุธนะครับ วันพฤหัสนะครับก็มีการพาพาคนสนใจที่ดินของพี่ก๊อฟเนี่ยไปดูนะครับก็ ท้ายน่าจะเป็นในส่วนของนายหน้าที่สนใจที่ดินนะครับไม่ใช่เป็นคน คน ซื้อตรงนะครับเป็นนายหน้าที่ประสานงานเข้ามาก็ลองรอดูว่าเผื่อบางทีเขาได้ไป ลองเสนอกับทางอื่นดูนะครับนี่คือภาพรวมก็ฝากพี่ก๊อฟพิจารณาเคสสอง เก้าแปดศูนย์ด้วยนะครับเผื่อบางที ได้เกิดการลงทุนกันขึ้นมานะครับนี่ผมขอจบรายงาน Weekly Report หน่วยงาน V caress เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ